ธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุกล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกันค่ะ
อิมานิมายังพันเต สังฆทานานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิสังฆทานานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งสังฆทานกับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายและบิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางของข้าพระเจ้าสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุ
ขออาราธนาอัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์พระอรหันตุทุกพระองค์ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ มหาเทพยดาเจ้าทุกพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นประธาน ได้โปรดเมตตามารับ เครื่องสังฆทานภัตตาหาร เครื่องอัฐบริขาร เครื่องบูชาบวงสรวงดอกไม้ธูปเทียนของใช้ของ <coughs> บริวารทั้งหลายทั้งปวง ได้โปรดเมตตาประทานพร ให้เหล่าบรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรม ได้ถวายทานและปรารถนาจะอุทิศผลบุญให้กับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลอันมีญาติทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณ <coughs> พร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางมิยานางรถเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย และเพื่อนมนุษย์ให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล ขอได้โปรดประทานพรให้มนุษย์วิญญาณทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคให้มลายหายไป ที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางที่ได้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส อุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีศรีมีฤทธิ์มีเดชได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญญาบารมีสติปัญญาและโชคลาภเงินทองได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในชีวิตทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้พ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งที่ปรารถนาทั้งหลายทั้งปวงจงสำเร็จผลสำเร็จณการบัดนี้เทอญ
สาธุ
น้อมถวายภัตตาหารพร้อมกัน
ปาจิตังตุมหังคิปสัมเมวะสมิชังปาจิตังตุมหังคิปสัมเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโก ภาวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ พรอันประเสริฐที่ท่านพ่อกิจมหามุนีศรีวิไลสัจธรรมที่ให้มานี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรับด้วยจิตศรัทธาขอให้พรนั้นจงสำเร็จผลโดยเร็วพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ
บัดนี้ข้าวของอันประเสริฐอันบริสุทธิ์อันประณีตอันเป็นประโยชน์เป็นของมีค่ามีราคาเป็นของสิริมงคลได้ตกเป็นสมบัติของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วบุญใหญ่ได้เกิดขึ้นแล้วอานิสงส์อันมากมายได้เกิดขึ้นต่อบรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอสละข้าวของทั้งหลายทั้งปวงคืนให้เป็นสมบัติของบรรดามนุษย์ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ยังใช้สอยเกี่ยวข้องอุปโภคบริโภคดื่มกินเป็นของอันปราศจากโทษปราศจากภัยปราศจากอันตรายปราศจากหนี้สินเวรกรรมปราศจากภัยพิบัติอุบัติเหตุสิ่งอัปมงคลอวิชชา ให้เป็นของอันประเสริฐให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในวิชาโลกที่ปรารถนาอันดีงามทุกประการและในที่สุดขอให้พ้นจากผู้เข้าถึงทางธรรมได้มรรคสู่เข้าสู่มรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิ
สาธุ
ด
น้อมกราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ กราบ
คนจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศ
กราบ
สาธุ
อนุโมทนาบุญพ่อแม่ทุกท่านค่ะสาธุ
ความยากจนนี่สินโรคร้ายลำบากวิญญาณร้ายปีศาจมันจะเป็นบางร้ายปาที่ไม่นวลเป็นจะได้มีแต่อุดมแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในสติมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นผู้มีความมั่งมีรวยมีอำนาจวาสนาบารมียศถาบรรดาศักดิ์มีศักดิ์มีสิริและมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์เลย ความผาสุกความเจริญในบริบทของคุณพระเถิดอิติปิงสังวินไดตุโหติวิโตโสกุโนอายะโลโกมโตอิทาทันติเนกมปัญญาวิยกติจายโยกันติวิติยโตยถาคงคาโสตังมาลาเสนังปฏิ